ครับ ขออนุญาตสักครู่เดียวนะครับ ลูกค้าครับ สำหรับท่านลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา เครื่องเดินวงรีที่ได้มาตรฐานสำหรับคนในเอเชียบ้านเรานะครับ ตัวที่มันที่ใช้ได้แล้วก็เล่นดีตัวนะฮะ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญประหยัดพื้นที่ใช้สอย นะครับ คือ การวางที่ผมใช้ตลับเมตรอยู่นี้นะครับ เป็นจุดแข็งของเขาเลยในเรื่องของ Infinity Close Trainer เนี่ยนะฮะ เพราะว่าด้านซ้ายขวาเนี่ยไม่เกินหกนิ้วเองนะครับ ใกล้มากครับชิดมากในเรื่องของการไม่ทำลายระบบข้อกล้ามเนื้อขา ในลักษณะการไม่บาดเจ็บของอการเดินวงรีของตัวนี้นะครับนะฮะ ครับ เพราะว่าลดการบาดเจ็บได้ดี ก็ในเรื่องของการปวดปวดกล้ามเนื้อในการกระแทกเนี่ยลดกว่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยปรับสรีระในการท่าเดิน ของระดับเดียว เน้นระดับเดียว เน้นความปลอดภัยสูงครับของ Infinity ตัวนี้นะครับ นะฮะ ใช้พื้นที่ยาวลงมาเลยนะครับ ยาวประมาณเมตรสี่สิบเองครับ ลูกค้าครับ ใช้พื้นที่น้อยมากครับ นะฮะกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบเซนเองนะครับ นะฮะเป็นระบบเมนนวลเป็นระบบอนาล็อกที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับไร้ระบบกลไกอะไรต่างๆ ไร้ระบบไฟฟ้าไม่มีนะครับ เป็นหมุนมือด้วยระบบอนาล็อกเลย นะครับ เป็นจุดเด่นของเขาเลยครับ แล้วก็ระวางท่อเหยียบนั้น ก็เส้นผ่าศูนย์กลาง ก็อยู่ที่ หก นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของ เหยียบสีดำๆนี้นะยาวลงมาที่แขนมือ นะครับ ใช้เหล็กตันหมดเลย ส่วนเสาด้านหน้าคำว่า ยี่ห้อ Infinity เราใช้เหล็กกลมถึง สิบ นิ้วนะครับ หายากแล้วนะครับในเรื่องของความแข็งแรงความทน นะครับ ใช้ระบบ magnetic ระบบแม่เหล็กนั้นสูงถึง สิบกิโลนะครับ วงกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางรอบวิ่งอยู่ที่ สิบแปด นิ้วถึง ยี่สิบ นิ้วครับนะฮะฐานเหยียบเท้ายาวมากครับนะฮะ แล้วก็กระทัดรัดมีล้อในการเข็นเคลื่อนย้ายได้ง่ายและที่สำคัญที่สุด ซึ่งเขาจะแอบเหล็กอยู่ด้านในนะครับ การรับน้ำหนักเนี่ย มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมของผู้เล่นนะครับ มีล้อจัดเคลื่อนย้ายได้นะครับ นะฮะ สวยเลยทีเดียวครับ Infinity แล้วที่สำคัญ ไม่ใช่เป็น Made in China นะครับ เป็นของ นำเข้าของไต้หวันโดยตรงนะครับ ปรับเลเวลอนาล็อกมืออยู่ที่ สิบเลเวล นะครับไร้ระบบไฟฟ้าอะไรเลยนะครับ เหล็กสีดำหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตสกรูอะไรต่างๆนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวครับ นะฮะ ครับ นะฮะสวยมากครับในเรื่องของ อาระบบหน้าจอเล่นง่ายครับนะฮะ ก็มีบอกในส่วนของแยกการ์ดออกมาจอมอนิเตอร์นะครับเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับแยกออกมาเป็นในส่วนของ speed นะครับเวลา distance ระยะทางหรือแคลอรี่หรืออัตราการเต้นหัวใจนะครับ เป็นแบรนด์ที่ยอดนิยมครับนะเราส่งทั่วโลกครับเป็นแบรนด์ยุโรปครับนะของ Infinity นะฮะอย่าลืมพลาดครับลูกค้าครับนะถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะใช้ในเรื่องของเครื่องเดินวงรีเนี่ยก็อย่าลืม Infinity ครับนะฮะก็จะเน้นแบบทุกส่วนครับระบบล้อหลังถ้าเกิดว่าเราได้เห็นของ Nautilus หรือ Star Trek อะไรต่างๆส่วนมากวงจะอยู่ด้านหลังทั้งหมดนะฮะ นะครับเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของน่องหรือว่าต้นขา safe ได้ดีครับเป็นการกระชับสมบูรณ์แบบเป็นเน้นการ burn ที่ที่ได้เร็วที่สุดครับในการปรับหนืดได้การออกกำลังกายแบบระบบว่ายน้ำแอโรบิกนะครับนะฮะได้เผาผลาญแคลอรี่ต่อหนึ่งชั่วโมงไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย แคลอรี่เลยทีเดียวครับในเรื่องของ Cross Trainer หรือเครื่องเดินวงรีรุ่นนี้นะครับฝากไว้ที่ร้าน เอ็น เจ ฟิตเนส ครับ ขอบพระคุณมากครับลูกค้าครับสวัสดีครับผม